สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ วันนี้ก็ลุยงานอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เราก็มาผ่านมาเราก็มาเจอนะฮะ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหน้ามนนะฮะ นั่นก็คือลูกพี่โนนะฮะเอ๊จันเจ้านะฮะ มาแอบหลับอยู่ตรงนี้จันเจ้าไปไอ้มันแดดไปเร็ว เร็วลูกเร็วมันแดด อืมมุดเข้าไปเออ โอ้ยเนาะ ตรงนี้มันเย็นนะครับ เนาะตั้งแต่เช้าแล้วตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ทั้งพ่อทั้งลูกนะครับมารอผมนะฮะ ก็จะมารอตรงนี้ <laughs> ทุกวันนะพี่โน นะครับรอผมเปิดประตูนะฮะ แล้วก็ดีใจนะฮะ มารอผมทุกเช้าเลยนะครับ เอามาเทสเตย์นะฮะ วันนี้ ก็ หินหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มปูนอีกสามกระสอบนะครับ เรามาดูการวิธีทำนะครับ นี่นะฮะ เทไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ สองต้น นะฮะ ตัวนี้ก็คุณพ่อกำลังทำนะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราเตรียมการไว้นะครับ เตรียมการไว้ ปูนมาแล้วก็เทอย่างเดียวนะครับ ปูนก็เราก็จะใช้ตัวนี้นะฮะ เอ นะครับ เราก็ได้เยอะแล้วนะครับ เราก็ประดิษฐ์ออกมาเนี่ยเราก็มาเจอนะครับ โอ้ยมะละกอสุกอีกแล้วนะครับ โอ้ยหมูอาบน้ำ ว่าเสียงอะไรใครทำอะไร จับหมูอาบน้ำนะครับอากาศร้อน โอ้ย นี่เขาอุ้มไปแล้ว โน่นโน่น <laughs> หนูมานอนตรงนี้นานแล้วป่ะฮะ ว่ะว้ายยิ้มสวยเลยว้าย ตรงนี้มันเย็นใช่ป่ะอืม อืม ตั้งแต่เช้า โอ้ย ห้ามหนีออกจากบ้านเด้อวันนี้เด้อ เห็นป่ะ ต่อไปก็หนูเติร์ดจะมาดูด้วยใช่ไหม
หลักฐานมันอยู่ใน
หืม ได้ยินข่าวว่าเราจะมีเพื่อนใหม่แล้วป่ะฮะ อ๋อยิ้มหวาน นอนต่ออ่ะไอ้บุกกวนแล้ว อ้าว <laughs> อยู่กับเราเฉยเลย ครับ โน่นนะ มีลูกเขาอาบน้ำให้กันนะฮะโน่น อาบน้ำให้หมูนะฮะ พี่โนก็อยู่ข้างในนะฮะ เรามาดูอาเจ้นะฮะไปสอบถามอาเจ้นะครับร้อนไหมนะครับ โอ้ดูอาการนะฮะ ดูอาการคงจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าวันนี้ก็อากาศร้อนอีกแล้วนะครับ ว้ายนอนร้อนบ่ะฮะ โอ้ยตรงนี้มันเย็นบ่ นะ นุ่นบ่อาบน้ำบ่ลูกนะ เป็นยังแต่นะ ฮะ ลืมตาดิ อืมทำตาเล็กตาน้อยนะฮะ โดนไม้ทิ่มตาบ่ ไปหานู่นหานี่ระวังงูเด้อ งูพิษนะครับช่วงนี้เยอะมากนะครับ ผมก็ตีไปแล้วนะครับสองสามตัวแล้วนะครับงูพิษนะฮะ งูกระบะนะฮะ แถวบ้านผมเขาเรียกว่า งูอะไรนะงูกระบะนะครับ มีพิษนะครับทำลายประสาทนะฮะ ตัวใจเล็กๆนะครับ ว้าย วันนั้นก็ตี ในพื้นที่ในบ้านนะครับ เป็นหนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับทะเลโป้งนะฮะ ค่อนข้างจะมีพิษเยอะมากนะครับ ผมก็เลย ตีไปนะฮะ เพราะว่าเด็กๆนะครับชอบไปเล่นตรงนั้นนะฮะ ก็จะไม่พ้นเด็กๆนะครับที่โดนกัดนะครับ ผมก็เดินสำรวจทุกวันนะฮะ ว่าจะมีงูตัวไหนบ้างนะครับ ส่วนมากงูอื่นไม่ครับไม่ค่อยเข้านะครับ นอกจากจะเป็น งูกระบะนะฮะ เรียกว่างูกระบะนั่นเองนะครับ ภาษาบ้านผมเรียกนะฮะ ถ้ากัดคนก็โอ้ยไม่ต้องบอกเลยนะฮะ เข้าโรงพยาบาลแน่นอนนะครับ เป็นงูที่อันตรายมาก ก็เห็นขนุนนะ เดินเล่นตรงนั้นทุกวันนะครับ ก็ เห็นแล้วก็ต้องจัดการนะฮะ ไล่ก็มาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ตรงนั้นมันรกมากนะครับ ก็ไปตอนนี้ก็ดาหญ้าอยู่นะครับ นี่ตรงที่ผมตีไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ อันตรายมากนะฮะ ตรงนู้นก็มีนะทางเข้านะครับ สอง สองตัวครับ เจอมาบ่อยนะฮะ ก็ใส่รองเท้าบูทนะฮะ เดิน นะครับ ถ้าป่ารกๆนะครับ น้องจะซ่อนกับใบไม้นะฮะ พงหญ้านะครับ พงหญ้าตายนะครับ สีเหมือนกันนะกับใบไม้กับพงหญ้าตายนะฮะ ใบไม้แห้งนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ เห็นนางเล่นทุกวันนะครับตรงนั้น <laughs> ตอนนี้ก็กำลังรอ นะฮะ ปูนกับทรายนะฮะ หินนะฮะ ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็เหลือไม่ กี่ต้นนะครับ ห้าหกต้นนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมก็ขออนุญาต ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับที่คลิปหน้านะฮะ ก็สวัสดีครับ